ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีหญิงกันตนาธรรมวัน อายุ สามสิบ ปี อายุราชการ หก ปี ภูมิลำเนา จังหวัดลำพูน ประวัติการศึกษา ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการสอนวิทยาศาสตร์ กลุ่มวิชาฟิสิกส์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง ณ โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน การปฏิบัติการสอน ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติการสอนจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติการสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมง ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมง ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมง ภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติการสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมง ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั้นม ห้าทับหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชั้นม หกทับหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นม หนึ่งทับสี่ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ได้รับผิดชอบ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมชุมนุมโฟโต้ กิจกรรมชุมนุมนักประดิษฐ์นักคิดวิทยาศาสตร์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รองหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการวิชาการ งานบริหารกลุ่มสาระการเรียนรู้ งานรับนักเรียนและการเทียบโอน งานโครงการศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครูหอพักหญิงหก งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมกพด ครูเวรประจำวัน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ายอมรับนับถือ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง แบบพึ่งตนเอง ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักประหยัดอดออม ดำเนินชีวิตด้วยเส้นทางสายกลาง อย่างสม่ำเสมอ ไม่สร้างหนี้สินล้นพ้นตัว มีการใช้จ่ายตามความจำเป็น ดูแลตนเองและครอบครัว ไม่เบียดเบียน สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น และเป็นตัวอย่างอันดีงามให้แก่ลูกศิษย์ และผู้ที่อยู่ใกล้ชิด และบุคคลทั่วไปในสังคม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงาน บุคคลในครอบครัว และนักเรียน ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุมอบรมทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญแก่ผู้เรียนแต่ละคนอย่างมีความเท่าเทียมกัน ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ สายงานการสอน จะนำเสนอเป็นสองส่วน คือ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ร่วมกับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยได้ศึกษาข้อมูลจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นำมาปรับใช้ในการพัฒนาหลักสูตรใหม่ให้มีความเหมาะสมและชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาฟิสิกส์ ให้มีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และผู้เรียน โดยแผนการจัดการเรียนรู้มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบของสถานศึกษาที่กำหนด และสามารถนำไปจัดการเรียนรู้ได้จริง อีกทั้งข้าพเจ้าได้ทำการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนทำการประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา แล้วนำผลจากการประเมินที่ได้มาปรับปรุง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้มากที่สุด และในส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะ โดยการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การเข้าร่วมประชุมทางวิชาการ การอบรม สัมมนา และการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท โดยข้าพเจ้าได้ทำการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ เป็นเอกสารทางวิชาการ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งข้าพเจ้ายังให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเผยแพร่เอกสารสื่อนวัตกรรม และการให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน สายงานการสอน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน รายวิชาฟิสิกส์หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นเท่ากับ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ คิดเป็น สี่สิบแปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่าทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของรายวิชาฟิสิกส์ เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดแปด คิดเป็น สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปรียบเทียบระดับโรงเรียนกับระดับประเทศ สอง ผลการพัฒนาผู้เรียน ทางด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่วนที่สอง ผลงานทางวิชาการ แยกเป็นงานวิจัยในชั้นเรียน และผลงานทางวิชาการที่เกี่ยวข้อง โดยงานวิจัยในชั้นเรียน หัวข้อ การศึกษาความก้าวหน้าทางการเรียนเรื่องฟิสิกส์อะตอมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาเอกสารประกอบทางการเรียนเรื่องฟิสิกส์อะตอม สอง เพื่อศึกษาความก้าวหน้าทางการเรียนเรื่องฟิสิกส์อะตอมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ผ่านเอกสารประกอบการเรียน โดยผลการวิจัยพบว่าความก้าวหน้าทางการเรียนแบบทั้งชั้นเรียน มีค่าอยู่ในระดับสูง ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความก้าวหน้าทางการเรียนแบบรายบุคคล มีค่าอยู่ในระดับสูงของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า โดยมีผลงานทางวิชาการที่เกี่ยวข้องคือ บทความทางวิชาการ โปสเตอร์นำเสนองานวิชาการ การแบ่งปันความรู้และเทคนิคการสอนกับเพื่อนครู จากผลการปฏิบัติงาน มีเกียรติบัตรรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลการนำเสนองานแบบโปสเตอร์ ระดับดีเยี่ยม ประเภทประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ หัวข้อการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า รางวัลการนำเสนอผลงานวิชาการดีเด่นทางด้าน Technology Integration for Learning Activity รางวัลนำเสนอผลงานวิจัยดีเด่นประเภทบรรยาย ในการประชุมสัมมนาวิชาการนำเสนอผลงานวิชาการระดับชาติ รางวัลบทความดีเด่น ประเภท ผลคะแนนประเมินยอดเยี่ยม ในการประชุมสัมมนาวิชาการนำเสนอผลงานระดับชาติ เกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดโครงงานสเต็มศึกษา ประเภทนำเสนอด้วยวาจา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันการออกแบบและสร้างสะพานจำลอง ด้วยเส้นสปาเกตตี้ครั้งที่สอง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ